คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแปลงโฉมกันเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยการแรลลี่ไปเมื่อตอนกลางวัน
ใช่เพราะว่าค่ำคืนนี้มันเป็นธีมของ
งานวัด วัดไหม
วัดมาก
แผน
ไม่ไงคือ
พัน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 
คุณผู้ชมอาจจะเห็นงานวัดคนอื่นเป็นแบบลายดอกอะฟูๆหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมเป็นแบบ
จริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่มี
ไม่
ไม่ได้เตรียมมา
อันนั้นคือลูกชาวบ้านไง
อ๋อนี่เราเป็นลูกอะไรเราเปรตเหรอ
อันนี้เราเป็นลูกเจ้าพญาไม่ใช่
ชาวสวน
เดี๋ยวไปพบกับปาร์ตี้ของไพโอเนียของค่ำคืนนี้กันดีกว่าค่ะ ด้านหลังเป็นกิจกรรมยอดฮิตงานวัดไหนต้องมี ยิงปืนกับ
ปลาป๋องปลาป๋อง
ปลากระป๋อง ฉันพยายามมากตอนเด็ก
ปลากระป๋อง กินปลากระป๋อง กระป๋องปลากระป๋อง
ไม่เอาเลย
เราจะปลากระป๋องแล้วคุณผู้ชม หล่นไปสอง
ได้ครับ ปะ
มันต้องหล่นสาม
คุกกี้มีน้ำยาเลยเดี๋ยวดูเจ้
ไม่เคยไป
จะสอนให้ เอาของเขามาอีกเล่นก็เล่นฟรี
แต่ สามโลกนะ3-2นะ อย่าปา ไฟก็แตกนะไม่เอานะ
เด้อหนูยังหล่นสอง เจ๊ไม่หล่นเลย
น่าเกลียดว่ะ ทำไมเขาได้ตุ๊กตา แล้วทำไม หนูไม่ได้ตุ๊กตาด้วยอะ
เอาไป170,000ป่ะ
พี่ตู่ เดี๋ยวหนูปลดซับเลยนะ
ทำไมหนูไม่ได้ตุ๊กตากับคนอื่นนะ
ไปยิงปืนเลย
อยากได้หนอนชาเขียวเหมือนเขาว่า
คุณผู้ชมหนูอยากได้ตุ๊กตา หนูอยากมากระบอกแล้วตุ๊กตาจะเอาตุ๊กตา
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
หนูอยากได้ตุ๊กตา หนูอยากได้ตุ๊กตา
คุณผู้ชมคะตอนนี้บริเวณ เวทีนะคะ มีการแจกของรางวัลจากผู้โชคดีนะคะ ภายในงานที่ร่วมงานแรลลี่กันอยู่ ตอนนี้กำลังแจกของรางวัลกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราโชคดีอะเราได้รางวัลทั้งสองคันเลย 93 กับ 94
เลย
พี่คุกกี้ได้หมี
นั่งได้เลยครับ โอเค
เห็นหมีคุกกี้ไหม
เห็นหมีคุกกี้ไหมคะ เห็นหมีคุกกี้มากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเขากำลังประกาศผลกันแล้วค่ะโหยตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะ
เป็นของรถหมายเลข 81 ค่ะ 81 ค่ะ
เมื่อกี้แจกลำโพงนี่
ใครอะใครได้อะ
อันนี้ได้ที่สาม
ใครได้อะ
หมายเลข 81 มาเลย
จากมิลานจากมิลานจากมิลาน
แก๊งสาวสวย
รางวัลที่สองค่ะ
หล่อมากครับพี่
ได้ Amplifier จากไพโอเนียไปเลย
สุดยอดครับเดี๋ยวมองกล้องนิดนึงฮะนี่คือรางวัลใหญ่สุดของไพโอเนียเลยฮะเป็นหน้าจอภาพจะเป็นแบบ touch screen ได้ด้วย
ค่ะ
82ยินดีด้วยนะครับมา
หมายเลข 82 ค่ะ
เชิญครับผมนี่
ที่หนึ่ง
ครับผม
ได้ร้อนไปเลย
จับไปเลยนะครับของรางวัลจากไพโอเนียนะต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับแหมแจก
ไหนบอกว่าขอนะ
ไหนบอกว่าไม่แข่ง
ชุดใหญ่เลยทีเดียว ครับ
ไหนบอกมาเฉยๆ
นายครับ
แค่มาเฉยๆขนาด มาเฉยๆ
you know Thai language Thai language
มาพร้อมดวงมาพร้อมดวง
Thai language นิดหน่อย นิดหน่อย
ด้วยนะคะ
ไม่ใหญ่จริงไหมครับพี่ขา ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า
เขามีท่าชกด้วย
ใจน้องจะอยู่ยาวแต่สาวสวยสาวของพี่
ป้า
โอ้ตาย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  ป้าพักก่อนไหม พักช่วงนี้ก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเต้นต่อนะ คุณผู้ชมอยากจะไปดู X Girl กันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันก่อนนะ ขอป้าแกดื่มน้ำก่อน โอเคปะ โอเคปะ ไปดูกันเถอะไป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 
You saw me searching, falling deeper, but you found a way.
สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ สิริชดาหอมสุนทรค่ะ สถานที่มีเซ็กที่อ้อมชอบนะคะ จริงๆ อ้อมชอบหลาย ๆ ที่นะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆตื่นเต้นดี ครั้งล่าสุดเหรอ ต้องบอกว่าในห้องละกันห้องครัวอะไรอย่างงี้ใส่ชุดเมดทำกับข้าว
Still remain through every shadow as I'm falling. You rescue me. It never.
กำลังมันเลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่อยากเลิกเลยใช่ปะ
ไม่ได้
ใช่แต่เราต้องมาส่งคุณผู้ชมเข้านอนกันก่อน
ถูกต้อง
ต้องงั้นเรามาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราดีกว่าโอ้เพลงมาอีกแล้ว
โอ๊ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย
ขอขอบคุณร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ UDC อุดมชัย car Audio
ขอขอบคุณอะไร
แล้วก็ ขอบคุณค่ะร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทางค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์มิราด car Audio
แล้วก็ขอขอบคุณค่ะเครื่องเสียงติดรถยนต์โอไลออนค่ะ
ครบไหม
ครบนะครบนะครบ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 
ครบแหละครบ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดอยากติดตามพวกเราพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ ทางแฟนเพจรายการค่ะ search คำว่า Xsursound นะคะ
และสำหรับจากคุณผู้ชมที่อยากจะดูรายการเราย้อนหลังนะคะ ทั้ง100 กว่าเทปนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะใน YouTube ค่ะ search คำว่า Xsursound ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและเจอกับพวกเราเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel TV 691
ส่วนวันนี้เราไปแดนต่
ต่อดีกว่าไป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  เต้นออกเลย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 